สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็เข้านะฮะเข้าไปในที่ใน84ตรงๆเลยนะฮะสำหรับในสูตร26นะครับเนาะอ่ะตามกันต่อเลยนะครับสูตร6ชุดนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับแต่สูตรเนี้ยนะครับแต่มันหลุดนะมันก็ยังมาในเลขเด่นนะครับทั้งนะครับ3 4 5เลยเนี่ยมา3ตัวเลยนะครับเนาะเนี่ยนะแต่มันก็เนาะเสียดายนะครับ <laughs> เลขเด่นมาครบเลยนะครับเนาะสูตร6ชุดก็ตามต่อนะครับแล้วก็ในนะครับในสูตร25เนาะในสูตร25นี่ก็ ไม่เข้านะครับเนาะก็อ่ะสูตรนะมีเข้ามีหลุดนะครับเดี๋ยวในงวดเนี้ยถ้าสูตรเนี้ยไม่เข้าเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรใหม่มาให้ดูนะฮะเนาะก็ในสูตรนะครับในสูตร00เนี่ย เลขที่ออก00นี่ก็ถือว่านะครับมันก็เนาะเสียดายนะ6 6ไปออกข้างหน้าเป็น66นะครับ68เนี่ย นี่เนาะ มันไปออก6 6 8นะมันไปออกข้างหน้านะครับเนาะ3ตัวเหมือนกันนะครับ684เนี่ยมันไปออกข้างหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยตามกันอีกนะครับสูตร3ตัว สูตร3ตัวไม่เข้าแต่ก็ตัวเด่นตรงเนี้ยในตำแหน่งตรงเนี้ย ก็ถือว่ามาดีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยตามกันต่อนะครับแล้วก็ในหวยวันศุกร์เนาะในหวยวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่แล้ว มีสูตรที่เข้าอยู่นะครับ9636เนี่ยหวยวันศุกร์นะฮะ ศุกร์ที่แล้วเข้าอยู่เนาะ ในสูตรนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดในคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับในที่ในสูตร25นะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสลับในสูตร25นะครับก็เอาในสูตรเดิมก่อนนะสูตรนี้ถ้าไม่เข้าก็ปรับสูตรใหม่นะครับมันก็มีช่วงที่เข้าที่หลุดนะผลออก6 6 8 4 3 5นะครับนะก็ ไม่มีนะครับไม่มาไม่ออกนะครับก็สำหรับในวันศุกร์ที่11นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับในตัวเด่นนะครับ สูตรที่25ในเลขเด่นเลยนะครับก็คือจะเอาในที่ในหลักพันบวกกับหลัก นะครับ10 110เนาะก็จะเป็น8 8บวกกันกับ0ได้8 8บวกกันกับ4ได้2นะครับ2 2ก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น3นะครับเนาะเด่นในชุด2ตัวนะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะนำในที่ในหลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นงวดก่อน8 8เนาะ งวดก่อนต้องเอาไปบวกตรงนี้นะมันต้องเป็น8 8 8 8เนาะมันต้องไปบวกข้างบนนะฮะล่าสุด8นะครับก็ต้องไปบวกข้างบนเนาะ ล่าสุดก็ต้องเป็น6ขออภัยนะ6 6 6บวกกับหลักพันร้อยสิบหน่วย6บวก0ได้6ก็จะเป็นในที่606ก็ชนกันเนาะ ก็แสดงว่าได้2 2 6 2 0 3 6 3 0นะครับในสูตรนี้นะฮะ สูตร25นะครับ ก็ นะ นี่แหละสูตร25นะครับสำหรับในงวดของนะครับในวันที่11นะครับ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่เข้านะครับสูตร26นะ วันที่9นะครับหวยลาวพัฒนาออกไปในที่ใน6 6 6 8 4 3 6นะครับก็มาในที่ใน84ตรงๆเลยนะครับเนาะ นี่นะก็ หลุดมา3งวดเนาะ3งวดติดๆนะก็เริ่มมาเข้าแล้วนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของในวันที่11นะครับเนาะวันศุกร์ นะหาในชุดเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับเราก็จะนำในหลักหมื่นมาเลยนะครับเนาะหลักหมื่นก็คือ6แล้วก็นำหลักแสนบวกกับหลักพันนะครับ6บวกกันกับ8เป็น14ก็ได้6กับ4ชุดตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็นำในที่ในแสนหมื่นพันจับบวกกัน6บวก6เป็น12 2บวกกับ8ได้0ลดแต้มนะครับ0 9 8 7ก็จับคู่จับชุดนะฮะได้8ชุดอย่างนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 0 6 9 6 8 6 7 4 0นะครับ4 9 4 8แล้วก็47นะฮะ ในงวดล่าสุดสูตร26ก็ถ้าเทียบกันกับในสูตรเมื่อกี้นะฮะ ก็มีเด่น6กับเด่น0เหมือนกันอยู่เนาะ มี6นี่ หรือจะเน้นในเด่น6ก็ได้เนาะเนี่ยในชุดเด่น6หรือจะมาดูในสูตรนี้นะครับสูตร6ชุด สูตร6ชุดเนี่ยสูตรนี้ก็ถือว่าหลักหน่วยเนี่ยก็ถือว่ามาเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ลงงวดแรกมาเนี่ย3ตัวติดมา1ตัวนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับแถมยังมาในหลักหน่วยนะครับเนาะผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน6 6 6 8 4 3 5เสียดายเนาะ3ตัวให้ไป2 3 4 <laughs> เนี่ยมันก็จะมาในหลักหน่วยมา5เนี่ยมา5มา4ครั้งก่อน4 5 6นะแต่มาในหลัก10นะ4 5 6เนี่ยมาในหลักหน่วย ส่วนมากจะมาในหลักหน่วยนะครับแต่เสียดายในวันนี้นะฮะไม่เจาะไม่โดนเลยนะครับแต่ก็มา3 4 5นะฮะในเลขเด่นนะครับวันที่11นะครับวันศุกร์ สูตรนี้นะฮะสูตร6ชุด2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับก็คือจะนำนะครับในที่ ในหลักพันกับหลักหน่วย หลักพันหลักหน่วยหลักพันเป็น8หลักหน่วยเป็น5นะครับ8บวกกันกับ5เป็น13นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4วันที่แล้ว0บวกกับ0ได้0เพิ่มแต้มวันนี้8บวกกับ5เป็น3เพิ่มแต้ม ชุดตัวที่จะมาจับเลยก็นำหลักหมื่นเนี่ยบวกตัวเลขคงที่5งวดก่อน8บวกกับ5เป็น13เพิ่มแต้ม งวดนี้นะฮะ6บวกกันกับ5เป็น11เพิ่มแต้มเป็น1 2 3ก็จะได้ชุดนะฮะ6ชุด6คู่ดังต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน3 1 3 2 3 3 4 1 4 2 4 3นะครับ6ชุดนี้นะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับก็มันก็มีเด่นในเด่น4นะฮะเนาะ4ชนกันในสูตรที่ว่าที่แล้วที่มัน เข้านะครับ หรืออาจจะนะครับ ตัวเจาะไม่เข้าแต่ก็ติด1 2 3ไว้แล้วกันนะครับเนาะ ซื้อ1 2 3ไว้นะฮะ ซื้อไว้มีลุ้นนะฮะซื้อ1 2 3ไว้เนาะ และนี่ก็จะเป็นในสูตรนะครับทั้งหมดนะที่นะครับเป็นสูตร2ตัวนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสูตร2 2 5 2 6นะครับแล้วก็ในสูตร6ชุดนะครับเนาะคลิปถัดไปก็เดี๋ยวมาดูมาติดตามนะครับในสูตร3ตัวแล้วกันนะครับในสูตร3ตัว สูตรเก่าแล้วก็ในสูตรใหม่นะครับเนาะขอมาก็จัดให้นะครับแล้วก็จะมาดูในหวยของในวันศุกร์ด้วยนะครับเนาะศุกร์ที่แล้วสูตรนี้นะฮะเข้าไปในที่6336เนาะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ